ซ้ำอ่ะเพื่อความไม่งงนะครับ ผมก็ xx 1อ่ะ xx 2อ่ะ แล้วก็ xx 3อ่ะ แล้วก็มีนะครับ yy 1นะครับ แล้วก็มี yy 2นะครับ แล้วก็ yy 3นะฮะ ในนี้เราก็รับ input มาบึ้มบึ้มเลยนะครับนะ input ของเราเนี่ยนะครับเป็น position ถูกไหมเพราะงั้น position ของเราเนี่ยอาจจะเป็นทศนิยมก็ได้นะครับ อันแรกนะครับก็คือ x 1นะฮะ ก็มี 6 ตัวนะครับ เพราะงั้นผมก็ copy ไป 6 รอบนะ x 1นะครับ มีซิเป็น float ได้ด้วยนะครับ ทุกตัวก็ต้องเป็น float ได้เนาะ x 1 y 1นะครับ แล้วก็เป็น x 2นะฮะ y 2แต่ของเราเป็น y y 2เนาะ แล้วก็ x 3นะครับ แล้วก็ y 3นะครับนะ x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3นะครับ เกินมา 1 ตัวนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนี่คือส่วนของการรับ input เสร็จแล้วนะครับ เราก็คำนวณด้านนะครับ ก็คือพีทาโกรัสนะครับนะผมก็จะต้องมีตัวแปรเพิ่มนะครับ โอ้ข้อนี้ยาวมากนะครับ เรียกว่า side 1นะฮะ side 1อย่างเดียวไม่พอ ก็ต้องมี side 2นะครับ แล้ว side 2อย่างเดียวไม่พอก็มี side 3นะฮะ แล้วผมก็ทำอย่างนี้นะครับผมบอกว่าให้อะไรครับ ให้ side นะครับผมนะให้ side 1ของเรานะครับนะให้ side 1ของเรานะครับ เท่ากับค่านี้นะฮะค่าที่เราจะไปคำนวณเนี่ยก็คือพีทาโกรัสเนี่ยนะฮะก็คือเอามาจากในฟังก์ชันนะฮะก็คือเรียกพีทาโกรัสนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็คือเอา x 1 y 1 x 2 y 2ก่อนคู่อันดับแรกนะครับ แต่ว่า x 1 y 1ของเรานะครับ อยู่ในตัวแปร x x 1นะก็มาใส่ให้ครบนะฮะ x 1 y 1นะฮะแล้วก็ x 2 y 2นะฮะไหน y 2วะนี่ y 2แล้วก็ y 1นะฮะ x 1 y 1 x 2 y 2นะครับ เข้าไปอยู่ใน s 1นะฮะแล้วก็ก้อนที่2นะครับ คราวนี้นะครับ ก็เป็น x 1กับ x กับตัว3แล้วกันนะอันนี้จาก s 1นะครับ ก็เป็น s 2นะ s 2เสร็จก็เป็น s 3นะฮะนะ x 1 y 1 x 1 y 3อันนี้ก็ต้องเป็น x 2 y 3นะฮะตามลำดับของเรา นะ x 2กับ y 3 จุด2จุด3จุด1จุด3จุด1จุด2นะฮะเสร็จแล้วสูตรของเรายังไม่จบนะฮะนะครับสูตรของเรายังไม่จบต้องมาคำนวณนี้ก่อนนะครับค่า s เท่ากับค่านี้นะครับ s เท่ากับ site 1 site 2 site 3หาร2นะฮะ นะครับก็มาบวกกันทั้งหมดเลยใช่ไหมนะครับเราก็มีตัวแปรเพิ่มนะครับโอ้ข้อนี้ตัวแปรเยอะเลยนะครับตัวแปรคืออะไรนะตัวแปรคือกล่องสำหรับเก็บข้อมูลนะฮะ นะครับ แล้วก็บวกกันนะครับบวกกัน3ตัวนะฮะ บวกกัน3ตัวอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีหารด้วยนะครับ นะ เอามาหารอะไร หาร2นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะต้องเป็น s 1ใช่ไหม s 2แล้วก็ s 3นะฮะ นะนี่คือข้างบนนี้นะครับสำหรับคนตามไม่ทันนะครับอันนี้คือรับ input นะครับ x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3นะฮะแล้วก็เรียกฟังก์ชันนะครับพีทาโกรัสคู่1กับคู่2 1กับ2นะฮะ1กับ3แล้วก็2กับ3นะหวังว่าจะไม่เขียนผิดนะครับ แล้วก็มาทำการคำนวณนี้ต่อนะครับนะ site คูณ site s คูณ s ลบ s 1 s คูณ s ลบ s 2 s คูณ s ลบ s 3นะฮะ นะเพราะงั้นก็เอา math มานะครับ นะอันดับแรกก่อนเลยนะครับก็ต้องคูณกัน4คู่ถูกไหมครับ นะคูณกัน4คู่นะฮะ1 2 3นะครับ 4นะครับคูณกันหมดเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับที่คูณกันนะครับตัวแรกนะครับก็คือค่า s นั่นเอง ค่า s นะครับผมก็ดึง s มานะครับ นะอันดับต่อไปนะครับก็คืออะไร s ลบ s 1นะฮะนะ s ลบ s 1เพราะงั้นก็จะต้องมีคำนวณอีกนะฮะ นะก็จะต้องเป็น s นะฮะ แล้วก็เอามาลบกับนะครับ s 1นะฮะ โอเคนะทั้งหมดเนี่ยก็ก๊อปมาอีกรอบแล้วคราวนี้นะครับมาลบกับ s 2นะครับ แล้วทั้งหมดนะครับ ก็ก๊อปมาอีกรอบนะครับกลายเป็น s 3นะครับ นะสำหรับใครที่ไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียนนะครับก็ นะครับ เดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มีเองนะครับแรงบันดาลใจไม่ต้องไปสร้างอะไรมันมากนะครับ แรง ไม่รู้แรงบันดาลใจไม่รู้สร้างไงเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ square root ใช่ไหม นะครับสำหรับนักเรียนบอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจนะครับทำไงดีนะครับ แรงบันดาลใจนี่ก็ นะครับ ก็ต้องแบบว่ารู้สึกนิดนึงนะครับ ว่าเรียนไปแล้วมีประโยชน์นะครับ เราไปทำอะไรได้นะครับผมนะ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ อยู่ในตัวแปร area นะฮะนะแต่ทุกอย่างในโลกนะครับ มันยากหมดแหละนะครับ มันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะฮะ นะเขียนโปรแกรมก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะยากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะตอนแรกนะครับ เขียนโปรแกรมมันก็เหมือนอย่างอื่นนะครับ ตอนแรกจะยากหน่อยนะครับ ตอนอยู่ไปเรื่อยๆนะก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ input ใช่ไหม อันนี้ก็คือพีทาโกรัสนะครับ แล้วก็หา s แล้วก็มาคำนวณหา area เนาะตามสูตร นะสูตรที่โจทย์ให้มาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปริ้นออกมานะครับ นะฮะ ปริ้นออกมานะครับ ก็คือใช้คำสั่ง print นะครับ ใช้คำสั่ง print นั่นเอง นะครับ เราก็บอกหน่อยว่า print อะไร ในที่นี้นะครับก็คือ print area นะฮะ แล้วก็ตัวแปรที่เราจะ print นะครับ ก็คือตัวแปร area นั่นเองนะครับ อันนี้คือโค้ดทั้งหมดของเรานะฮะอย่าลืมนะครับ มีฟังก์ชันด้านบนนี้ด้วยนะครับ มารันเลยนะครับผมนะอันนี้ก็คือข้อ 5 เนาะ ผมตั้งชื่อว่า 05 นะ แต่นี้คือพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวผิดนะครับ นะครับ อันนี้เราไป input from dialog นะฮะ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เราต้อง input from console นะครับ เพราะว่าโจทย์ค่อย input from console ใช่ไหมนะครับ อันนี้เราต้องโยนทิ้งไปนะครับ นะ input from console นะครับ ใส่ลงไปในตัวแปร x 1นะฮะ x 1แล้วก็ y 1นะฮะ แล้วก็ x 2 x 2เสร็จก็ y 2นะฮะ นะฮะ แล้วก็ x 3นะฮะ สังเกตดู x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3นะครับ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยนะครับ จุดของเราเนี่ยอาจจะเป็น float ก็ได้ เพราะงั้นก็ต้องใส่เป็น float เนาะ นะเขียนโปรแกรมสนุกมากนะฮะผมสนุกคนเดียวหรือเปล่า นะนี่ก็คือพีทาโกรัสนะครับนะ x 2ลบ x 1นะครับ บวกกับ y 2ลบ y x 2ลบ x 1กำลัง2ก่อน บวกกับ y 2ลบ y 1กำลัง2แล้วก็ square root นะครับ โปรแกรมนี้ดีมากนะครับสำหรับคนที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังไม่เคยเรียนเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับนะมันก็จะเป็น pattern อยู่แล้วนะฮะว่าอะไรต่ออะไรได้นะครับ ความดีของมันก็คือ อย่างสมมติว่านี้คือตัวแปรใช่ไหมนะครับ ตัวแปรเนี่ยนะครับ มันจะไปต่อกับแบบ loop อย่างเงี้ยมันจะต่อกันไม่ได้นะ เราจะเซตค่า area เป็น loop อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเอามาต่อข้างบนข้างล่างอย่างนี้ได้ ก็คือทำ loop ก่อนแล้วก็มาเซตค่าตัวแปรอย่างนี้ได้นะครับ นะฮะหรือว่าเรามี loop นะฮะนะเรามี loop นะ แต่เราจะเอาอะไร อันนี้ repeat นะครับ ก็คือเอาตัวเลขใส่เข้าไปได้ใช่ไหมนะครับนะ repeat คือเอาตัวเลขใส่เข้าไปได้ แต่เราเอาอย่างอื่นใส่เข้าไปได้ไหมเอาสีเนี่ยมันจะใส่ไม่เข้าเห็นไหม นะเอาสีจะใส่ไม่เข้า นะครับ เอาอย่างอื่นใส่เข้าไปมันจะใส่ไม่เข้านะครับ มันต้องเป็นตัวเลขเท่านั้น นี่คือเป็นข้อดีของไอ้โปรแกรมนี้นะครับทำให้เรานะครับ รู้ว่าอะไรมันต่อกับอะไรได้นั่นเองนะครับ ลองรันดูเลยนะครับ มาที่หน้าจอคอนโซล นี่คือหน้าจอคอนโซลของเรานะครับ เขาบอกว่าให้รับ input นะครับ x 1 y 1นะฮะ มาดูใน test case ของเรานะครับนะ1.5 นะครับ นะ1.5 นะครับ แล้วก็ค่า y นะครับลบ